ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 20 ธันวาคมครับก็เป็นช่วงเย็นนะหลังจากก่อนหน้านี้เราอัปเดตกันมาตลอดทั้งวันเลยเรื่องราวล่าสุดนั้นเขมรทัพแตกมีคลิปออกมาแล้วและบริเวณเนิน350รายงานออกมาอย่างเป็นทางการครับกลายเป็นว่าไทยเราล้างบาง3ที่มั่นสุดท้ายของเขมรได้สำเร็จและปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับในโซนของกองทัพภาคที่1ครับยังระอุยังเดือดเนื่องจากเขมรขนกำลังและอาวุธหนักเข้ามาเต็มพื้นที่และก็เต็มแนวกันแล้วณปัจจุบันซึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นงานหินของไทยเราก็ได้กับจุดของบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าในโซนของกองทัพภาคที่2ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเราจะสามารถยึดเนิน350ได้แล้วสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนใหญ่เสียงปืนเล็กเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบแบบมีปะทะกันประปรายโดยทางกองทัพภาคที่2ครับก็ได้รายงานออกมาอย่างเป็นทางการประจำวันที่ 20 ธันวาคมกับการปะทะตลอดแนวชายแดนซึ่งอดีตแม่ทัพภาคที่2คนเก่าอย่างแม่ทัพกุ้งครับก็ได้ไปเยี่ยมชมหลังจากที่เราสามารถยึดเนิน350ได้ไล่มาตั้งแต่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนนะครับกองทัพภาคที่2ก็รายงานออกมาบอกว่าในพื้นที่ช่องอันม้านะครับตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการใช้โดรนตรวจการในพื้นที่เป็นระยะแล้วขณะนี้ฝ่ายเราก็เรียกว่าสถาปนาความมั่นคงครับณที่หมายและตึงกำลังตลอดหน้าแนววางกำลังจุดนี้เนี่ยเราถือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับช่องอันม้านะครับเขมรเข้ามาไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าเขมรก็มีการวางแผนแหละไม่อย่างนั้นคงไม่ใช้โดรนมาตรวจการแบบนี้แน่นอนแต่จะวางแผนยังไงนั้นเราก็เตรียมพร้อมรับมือทั้งอาวุธต่างๆเส้นทางลำเลียงกำลังเนี่ยเขมรก็น่าจะขาดไปพอสมควรเลยกับบริเวณช่องอันมาจังหวัดอุบลราชธานีส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับทั้งพื้นที่โดนตวนซัมแต่ภูผีสัตตสมช่องตาเท่ารายงานล่าสุดออกมาครับฝ่ายกัมพูชาก็ยังใช้เครื่องยิงลูกระเบิดนะและก็ปืนใหญ่ยิงใส่ฝ่ายไทยเราหลายต่อหลายจุดนะครับทำให้บังเกอร์เสียหายและมีกำลังพลฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บส่วนฝ่ายไทยเราครับมีการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาเองก็ต้องย้ายฐานที่ตั้งยิงรถถังเพื่อปรับแนวการยิงใหม่เหมือนกันย้ำอีกครั้งนะครับเป็นพื้นที่โดนตวนซัมแต่ภูผีสัตตสมและก็ช่องตาเท่ายังดูเดือดนะเขมรก็ยังมีความพยายามที่จะมาลุกล้ำดินแดนไทยของเรานะครับส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นพื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเรียรายงานล่าสุดออกมาครับฝ่ายกัมพูชาเองมีการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV บินตรวจการรวมไปถึงใช้โดรนติดหัวรบระเบิดที่เอาไว้พุ่งชนอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะในช่วงเย็นถึงหัวค่ำครับมีการใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานฝ่ายเราหลายจุดเลยแต่ว่าฝ่ายไทยเราครับก็มีการตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายตามเหตุการณ์และก็ที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายเขมรเป็นระยะเหมือนกันจุดพื้นที่ผามวยแดงกับมุตามาเรียเนี่ยผมเชื่อว่ายังสีส้มอยู่นะครับยังไม่ปลอดภัย 100% เพราะเขมรยังมีการใช้โดรนอย่างหนักทั้งบินตรวจการเอ่ยทั้งติดหัวรบพุ่งชนเอ่ยหรือว่าใช้ปืนใหญ่เนี่ยระดมใส่ฐานไทยเราส่วนอีกจุดหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งเราไปที่2เนี่ยก็รายงานออกมาแล้วเป็นการสรุปภาพรวมที่สำคัญเลยนะครับทั้งพื้นที่ปราสาทตาควายและก็บริเวณเนิน350ตอนนี้เรียกว่าเราเนี่ยมีการจัดกำลังเข้ากวาดล้างจำนวน3ที่หมายสำคัญเลยนะครับตั้งแต่วันที่16ธันวาคมเป็นต้นมานะครับผลการปฏิบัติงานก็คือสามารถควบคุมที่หมายเอาไว้ได้เนี่ย2ที่หมายครับคือปราสาทตาควายและที่รวมพลของกัมพูชาแล้วหลังจากเราควบคุม2ที่หมายเอาไว้แล้วครับเราจะเข้าไปตีที่หมายสุดท้ายก็คือที่หมายที่3เนิน350นั้นซึ่งก็กลายเป็นเราครับถูกฝ่ายกัมพูชาเนี่ยตอบโต้อย่างรุนแรงจนทำให้จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและก็พลทหารพานุวัฒน์เสาสาซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารราบที่3ครับกรมทหารราบที่23เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในตอนนั้นเลยนะครับและก็หลังจากที่ทางหน่วยไทยเราเนี่ยพยายามใช้ปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะครับวันที่20ธันวาคมก็สามารถควบคุมเนิน350เอาไว้ได้ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการนำร่างฮีโร่ของเราทั้ง2นายครับออกจากพื้นที่การรบเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันนี้เลยโดยในวันพรุ่งนี้ครับก็จะมีพิธีกองทหารเกียรติยศส่งร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาณภูมิลำเนาต่อไปอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดของกองทัพภาคที่2เองในส่วนของพื้นที่ปราสาทตาควายครับอาจจะไม่มีการอัปเดตว่ายุทธวิธีของเขมรเนี่ยโจมตีเรายังไงเราโจมตีเขมรยังไงเพราะมันยังเป็นจุดพื้นที่อ่อนไหวอยู่นะครับเนื่องจากเราก็เพิ่งยึดได้แล้วยังสถาปนาไม่ได้แบบเสร็จสรรพ 100% ก็ต้องเฝ้าติดตามและระวังเขมรด้วยนะครับอาจจะบอมเรามาอย่างหนักหน่วงคูเลตหรือว่าอุโมงค์ต่างๆของเขมรเนี่ยเราก็ค่อนข้างเข้าเคลียร์แล้วนะโดยก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับคือบริเวณเนิน350นั้นเราก็มีการปักธงชาติไทยแต่ว่ายังไม่ปรากฏคลิปแล้วก็ภาพออกมาเนื่องจากอย่างที่ผมบอกเลยครับมันยังเป็นจุดอ่อนไหวอยู่เขมรก็เสียหลักถอยร่นลงไปส่วนเราเนี่ยกำลังปักหลักรักษาที่มั่นคือเอาง่ายๆครับทั้งฮุนเซนและก็กองทัพเขมรคงจะเจ็บปวดมากเพราะว่ากองทัพเขมรเองเชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เนิน350นั้นจะเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เลยทุ่มงบสร้างทั้งบังเกอร์มหาศาลครับได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ภูมิประเทศแบบชัดเจนแล้วชาวเขมรเองก็จะมาเยาะเย้ยไทยเราตลอดนะครับว่าเฮ้ยไหนว่าทหารไทยเราเก่งทำไมเข้าไม่ได้แม้แต่ทหารไทยที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ยังไปเอากลับมาไม่ได้วันนี้ก็เป็นคำตอบชัดเจนแล้วกับเขมรทั้งหลายนะครับเนิน350ของเราปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับแม่ทัพภาคที่2เองครับก็ได้ออกมายกย่อง2ทหารกล้าฮีโร่ของไทยเราครับที่ยอมสละชีวิตเนี่ยยิงเปิดทางคุ้มกันเพื่อนร่วมรบจนตัวเองเนี่ยเสียชีวิตลงโดยปฏิบัติการก็คือทั้งจ่าสำเริงและก็พลพนุวัฒน์ได้ตัดสินใจครับยืนหยัดทำหน้าที่เป็นชุดยิงคุ้มครองอย่างไม่ลังเลเลยใช้ร่างกายและก็หัวใจของทหารอาชีพเนี่ยเป็นเกราะกำบังเพื่อที่จะถ่วงเวลา เปิดทางให้กำลังพลส่วนใหญ่ในสมรภูมิปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นการอัปเดตในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับที่มีรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดออกมาแล้วจากทางฝั่งเขมรเองครับนายทหารเขมรที่บัญชาการคุมกำลังในบริเวณปราสาทตาควายนะก็เป็นปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีการจัดงานศพเนี่ยเป็นล่ำเป็นสันด้วยนี่คือหลักฐานว่าไม่ใช่ตัวแสดงครับแล้วก็ยังมีคลิปออกมาจากทหารเขมรครับมีกลุ่มหนึ่งเลยครับที่ฐานแตกหนีกระเจิดกระเจิงกับบริเวณเนิน350ไปหลบแถวท่อระบายน้ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดแหละที่การันตียืนยันได้ว่าค่อนข้างที่จะเละเทะกับเนิน350หลังจากที่เราเนี่ยบุกตะลุยฝ่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดไม่ว่าจะเป็นกับดักต่างๆนานาเราก็จัดการได้แบบเสร็จสรรพเหมือนกันก็คงรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับการสถาปนาหรือเขมรจะยอมจำนนไหมแบบไหนก็รอชมกันนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับโยกมาฝั่งกองทัพภาคที่1กันบ้างเรียกว่ายังดุเดือดและระอุอย่างต่อเนื่องรวมถึงความคืบหน้าเนี่ยก็มีอันน้อยนิดเนื่องจากจุดนี้ครับเป็นพื้นที่โล่งแล้วเขมรก็มีการตั้งรับในฐานที่มั่นสำคัญเลยซึ่งรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการของกองกำลังบุรพาเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่ามีการรบปะทะกันเนี่ยเพื่อยึดครองพื้นที่ใน3พื้นที่หลักๆสำหรับกองทัพภาคที่1เองนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่แรกครับเป็นพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยารายงานล่าสุดออกมาเนี่ยก็เป็นฝ่ายกัมพูชายังคงเสริมความแข็งแรงของที่มั่นและก็เพิ่มเติมปืนใหญ่รวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยเข้าพื้นที่เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการปฏิบัติงานอันนี้ถือว่าเขมรเตรียมพร้อมมาแล้วกับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาส่วนจุดที่2ครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงฝ่ายกัมพูชายังคงมีการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเหมือนเดิมนะครับมีการยิงด้วยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมายังที่มั่นของฝ่ายไทยเราเป็นระยะและยังมีการเพิ่มเติมกำลังครับเตรียมการเข้าดำเนินกลยุทธ์ในพื้นที่ช่วงชิงส่วนจุดที่3ครับเป็นบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงนั้นฝ่ายกัมพูชาเองก็ยังทำการยิงปืนใหญ่ครับรวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยเข้ามายังฝ่ายเราเป็นระยะซึ่งก็ยังมีการตรวจพบการลำเลียงเสบียงและอาวุธกระสุนเข้าที่มั่นต่างๆด้วยนี่เป็นรายงานแบบสั้นๆกระชับได้ใจความของกองทัพภาคที่1นะครับคงยังไม่มีอะไรมากนะเพราะเหมือนจะมีการวางแผนออกมาเหมือนกันแหละว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงบุกกันไม่ได้เนี่ยขอวันสุดท้ายดวลกันแบบหนักๆจังๆจากการที่รายงานออกมานะครับดูเหมือนเขมรเขาก็เตรียมพร้อมกับรูปแบบนี้เหมือนกันดูสิ่งที่ทำแต่ละฐานแต่ละพื้นที่เนี่ยทั้งเสริมความแข็งแรงของที่มั่นครับเติมอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงลำเลียงเสบียงเนี่ยเข้ามาเป็นระยะในแนวที่มั่นต่างๆด้วยเป็นจุดที่น่าจะหนักหนาพอสมควรกับพื้นที่กองทัพภาคที่1นะครับนี่ขนาดเราทำลายฐานที่มั่นต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นจุดคลังแสงเก็บอาวุธหรือแม้แต่คลังน้ำมันต่างๆเนี่ยเขมรก็ยังไม่หยุดนะครับยังเติมมาเรื่อยๆไม่รู้ว่าเอางบประมาณมาจากไหนแบบหนักหนางบประมาณทหารของเขมรเนี่ยน้อยกว่าเรา10เท่านะครับเรา 200,000 300,000 ล้านแต่ว่าเขมรเนี่ย 20,000 ล้านคือมันน้อยกว่ากันเยอะมากครับแต่เขมรมีกระสุนเนี่ยเยอะมากเช่นเดียวกัน13วันแล้วนะครับยังต้านทานเราไม่หยุดแต่ความลดน้อยถอยลงเนี่ยมันก็ drop ลงเยอะเหมือนกันทั้งกระสุน BM21 อย่างที่กองทัพภาคที่2รายงานมาเลยครับวันที่หนักที่สุดเนี่ยเป็นวันที่ 15 ธันวาคมที่เขมรระดมยิงมาอย่างหนักเพื่อที่จะเปิดแนวรบกับไทยเรานี่ก็เป็นการอัปเดตในส่วนของกองทัพภาคที่1นะครับเอาเลยจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงในโซนกองทัพเรือกันบ้างรายงานล่าสุดออกมาครับหน่วยนาวิกของเราก็ได้เข้าวางกำลังยึดฐานที่มั่นของเขมรบริเวณบ้านชำรากและก็พื้นที่ข้างเคียงคาสิโนธรรมดาแล้วหลังจากเข้ายึดพื้นที่เบ็ดเสร็จในทุกจุดก็มีการประกาศชัยชนะออกมาแล้วนะครับทั้งในวันที่ธรรมดาเนี่ยพบร่างฐานเขมรที่นับได้18นายครับหลังจากเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราครับเข้าทำลายคลังอาวุธที่มีอยู่ในอาคารคาสิโนบอกได้เลยว่าจุดนี้เนี่ยเขมรอยู่กันมานานกว่า30ปีครับยึดครองแผ่นดินไทยของเราอยู่อย่างเดียวไม่พอนะครับมีการขุดมุดต่อเติมก่อสร้างบังเกอร์ฐานที่มั่นแบบแข็งแรงมากๆอยู่บนแผ่นดินไทยของเราซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาครับทหารนาวิกเนี่ยเอาคืนณบ้านชำรากจังหวัดตราดสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับแนวชายแดนตราดในพื้นที่ยุทธการบ้านชำรากเนี่ยก็ยังมีเสียงปืนใหญ่ปืนคออยู่เป็นระยะเนื่องจากเขมรก็ยังไม่ยอมยังต่อเล็กต่อน้อยอย่างที่ผมบอกแหละตอดมาทุกอย่างไม่มีเกรงกลัวเลยนะครับขนาดเราจัดหนักจัดเต็มที่สุดแล้วนะมีการบอมฐานที่มั่นแบบโอ้โหมาลายหายสิ้นไปหลายฐานเลยก็ดูเหมือนยังไม่ยอมบวกกับในพื้นที่ของกองทัพเรือนะครับเขมรก็ยังมีการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อที่จะดูความเคลื่อนไหวกับการปราบปรามสแกมเมอร์ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่านาวิกเนี่ยน่าจะเข้าไปกวาดล้างรังของสแกมเมอร์ที่ธรรมดาก็เอาใจช่วยพี่น้องทหารไทยเราทุกนายด้วยนะครับการทำหน้าที่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทยเรามากๆที่ปราบเขมรได้ถึงแม้ว่าจะยังถีบลงจุดสูงคมไม่ได้เนี่ยก็สิ้นสภาพภัยคุกคามไปพอสมควรเลยสรุปสถานการณ์ในตอนนี้นะครับตลอดแนวการรบ798กิโลนั้นทัพไทยเราก็สามารถยึดได้เบ็ดเสร็จ 85% แล้วเหลือไปแค่ 15% ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแหละโซนกองทัพภาคที่1ที่เราต้องเอากลับคืนมาให้ได้ยังไงก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับตอนนี้ฮุนเซนใกล้จะอวสานแล้วครับซึ่งชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยก็เริ่มเสียงแตกกันแล้วว่าเฮ้ยทำไมไทยเราบุกหนักทุกวันเลยเขมรทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสกายเน็ตที่ฮุนเซนโมนักโมหนาเนี่ยมันก็ไม่มีครับสกายเน็ตก็คือเหมือนจะเป็นเครื่องที่จะต่อต้านอากาศยานต่อต้าน F-16 ของไทยเราแต่ก็ใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้นะครับหมดอายุไปก่อนไม่เหมือนกับที่เขมรนะครับก็อาจจะเรียกร้องนานาชาติเนี่ยเข้ามาช่วยแบบเร่งด่วนเพราะเอาไทยเราไม่อยู่แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีเลยก็คือการตอบโต้มาลีนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยยก2มาเนี่ยมาลีแทบจะแถไปไหนไม่ได้เลยครับเพราะข้อแรกคือเราเริ่มบอมก่อนบอมเสร็จเนี่ยเขมรจะบิดเบือนอะไรมาเราก็มีการแถลงซ้ำจากกรมประชาสัมพันธ์ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาต่างประเทศนะครับพร้อมกับอธิบายหลักการมีรูปภาพเก็บข้อมูลวิเคราะห์เป้าเลือกเป้าหมายทางทหารมีภาพถ่ายไม่กระทบต่อประชาชนชาวเขมรขนาดทำลายสะพานเนี่ยเราก็ยังมีช่องให้รถมอเตอร์ไซค์ของเขมรขับผ่านได้เลยสุดท้ายรอบนี้มาลีไปไม่ถูกเลยครับแถลงอะไรมาก็เข้าทางไทยเราหมดเรามีหลักฐานแบบตบหน้ากระเด็นตกโต๊ะไปเลยผมเชื่อว่าการปะทะกันรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทหารเรื่องของทางการทูตเนี่ยเราชนะแบบใสๆจริงๆนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย